สวัสดีตอนเช้านะคะ เช้าตรู่วันนี้อากาศเย็นๆในปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาดูแปลงสลัดนะคะบน แปลงยกสูงนะคะ แปลงยกสูง ถึงก็จะดูทางโน้นก็จะเห็นนะคะ แล้วปลูกสลัดไว้สำหรับกินในครัวเรือนนะคะ ที่เห็นขาวๆนี่ไม่ใช่สารเคมีนะคะ เป็นเปลือกไข่ เปลือกไข่บุบ ตากแห้ง ป้องกัน หอยนะคะ พวกหอยทาก เขาชอบจะ มากินต้นไม้ต้นผักที่เราปลูก อันไหนกินได้เขาจะกินด้วยนะคะ สังเกตว่าโรยๆไว้ อันนี้กันก่อนที่ เขาได้กินไปแล้วสองสามต้นนะคะ เราไม่ใช้สารเคมีนะคะ แต่ที่เห็นดำๆก็คือ แกลบนะคะ บ้านเราใกล้ใกล้โรงสีด้วยก็จะมีแกลบ แกลบเก่า ซึ่งเราขนมาไว้นานแล้วนะคะ แกลบเก่าแล้วก็ มูลไก่คือขี้ไก่นะคะ ขี้ไก่เราก็เลี้ยงเองนะคะ ที่บ้าน ขาวๆที่เห็นชัดๆเจนเลยแปลงของขึ้นช่ายนี่ก็จะเป็น เปลือกไข่ ตากแห้ง แล้วก็บุบๆนะคะ ทุบๆๆๆ เอามาโปรยเพราะว่า ผล จาก หอยทาก อ่า เขามากินตัวนี้ไว้ กินขึ้นช่ายนะคะ กินใบไปแล้วเรียบร้อย ก็เหลือตอไว้ให้เราอยู่นะคะ เราก็จะบำรุงต่อไปให้เขาเกิด ใบขึ้นมา อันนี้ก็เป็น มุมนี้ก็จะเป็นขึ้นช่ายนะคะ ปลูกไว้รับประทานเอง พืชผักสวนครัวนะคะ เราปลูกเองเราก็ต้อง สารเคมี ไม่จำเป็นเราจะไม่ใช้เลยนะคะ วันนี้ก็ว่าด้วยประโยชน์ของเปลือกหอยนะคะ อันนั้นก็เป็นแปลง สลัด สลัดตัวนี้เขาจะอยู่กับขึ้นช่าย ส่วนแปลงที่เราเห็นข้างก่อน ก็จะเป็นแปลงสลัดเต็มแปลงนะคะ อันนี้ก็เชิญชวนให้ทุกท่านนะคะ ปลูก พืชผักสวนครัวนะคะ ไว้กินเอง ปลอดสาร และก็สำคัญเลย ประโยชน์เปลือกไข่ นอกจากเขาจะป้องกัน หอยทาก มาแทะมากัดกินต้นไม้ของเราแล้ว หอยไอเปลือกไข่เขาก็จะเป็นสารบำรุงทำให้ ต้นของ พืชของเราแข็งแรงเหมือนเปลือกเขานะคะ เปลือกแข็งแรงนะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ